พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง กราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโร ครูบาไก่ด้วยความเคารพยิ่ง และสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผม Konluk lamchee ขอนำทุกท่านมาติดตามรับชมคลิป กรณีญาติโยม กราบนิมนต์ให้ท่านพระครูบาไก่ ช่วยเจิมรถใหม่ป้ายแดงรถหรู เบนซ์ รุ่น จี แอล ซี สามร้อย ซี ราคากว่า สามจุดเจ็ดเจ็ดเก้า ล้านบาท เราไปติดตามรับชมบารมีบุญของท่านพระครูบาไก่พร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ในส่วนของท่านพระครูบาไก่ท่านเป็นพระผู้ที่มีเมตตาจิตอันเป็นกุศลยิ่งนะครับ ท่านจะให้ความช่วยเหลือทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน เช่น โรงพยาบาล สถานีตำรวจหรือว่าสาธารณชนทั่วไปนะครับ เมื่อได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วม ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ท่านจะนำลูกศิษย์วัดหรือว่าพระภิกษุภายในวัดร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลในส่วนของญาติโยมและชาวบ้านเป็นอย่างดียิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์ดราม่าให้ท่านไม่สบายใจนะครับ มันจะเป็นบาปเป็นกรรม ในส่วนของท้ายที่สุดนี้ ผม Konluk lamchee ขอให้บารมีของท่านพระครูบาไก่จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ